เออฟังแฟนคลับเขาจะถ่ายรูปมึงจะได้อยู่ในซีนด้วยเอา มึงก็ มึงติดเฟรม
ไป
เราเป็นคนติดเฟรมอยู่แล้ว
โอ้ยดู
เออ เนี่ยทีนี้เวลาเขาไม่ลงนะมึงติด
เดี๋ยวทุกคนเตรียมตัวนะ
จะได้ดังไง
1 2 3
กูดังแล้ว แต่อย่างน้อยก็มีกูติดไปอ่ะ ดังแล้วกูดัง
กูดังแล้ว
กูมีเฟรมอ่ะ
เฮ้ยอย่าต่อยสิ
แล้วดันโดนด้วยนะเมื่อกี้พี่
ตามโดนไหมฮะ
โดนตรง
เมื่อกี้ไม่ได้โดนของพี่นะ
สารภาพมาว่าพี่เต๋าหรือว่าไทม์ไทยจกดักนุ
โดนของผม เออใช่เมื่อกี้ใครตกหนักผม
โอ๊ย
เป็นไง
ได้
คักคักคักเมื่อกี้มันเหมือนแบบมันเหมือนเหงื่อมันล่องๆไงโอ๊ย
มีกลิ่นซิตรัส
ไม่พลาดทุกความบันเทิง อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามในทุกแพลตฟอร์มของคมชัดลึกออนไลน์นะครับ